อันนี้ก็บิได้กะวัวพอหรือปะแบบนี้เลยนี่ว่าตาฟัอ๋อคันว่าปะแบบนี้เลยแหงไวเนาะทำบริกรห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะสาวาเพิ่นตัวนี้ยิ่งมาทะเลาะแล้วตัวนี้เนี่ยกับเพิ่นว่าก่อกกอกหืมตาปลาแบบนี้ก็ดียากเนะาะ,บบนนาเ,นะเพราะว่ามันอยูน่าขยะเพื่อนหมูวัวเพิ่นใส่ก่อหรือไหโก่อเนาะอันนี้ก็ กถามทนอันนี้ก็ต้องาถามปับเตียงคือกันทางสาวแตวก็ให้คำตอบมาได้อีกเนะาะปฟาเฮือนสาวแตวหลังจากที่สร้างก็แล้วพี่น้องเอ้ยยังอีกสองสามก้อนเนาะทางขางทักทายสบายดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้อง FC เอฟซีเบอร์สุดๆสุดคนเนาะตอนนี้แกเฮือนสาวแตวคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเข้าไปทางในก็นจะมืดแน่นะเพราะว่าทางสาร้างเพิ่น เริ่มกอปิดเบิดแล้วเนาะก็แล้วนีะ่นเลยอยนางอีกสี่หานนะก้อนเนาะกับคุง แต่ว่าบันไดบ้านนี่ถ้าว่าก็แล้วเนาะทางสาร้างเพิ่นจะต้องรอรอบล่าวเตียงทองมาเนะาะเพราะว่าทางสาวแต่วพ่ฮูเพิ่นสิเอาแบบใดเนาะเพือ่อเป็นเพื่อบ่อยผิดพลาดเนาะต้องถามบ่าวเตียงก่อนเนาะทางสาวแต้วเราก็ต้อสิตัดสินใจเองบ่ได้ พอแล้วขอมาทางในกว่าตักงหน่อยเ,เ,เลยเกะไม่เบะเป็นทีเรียบร้อยแนละ้วตอนนี้ก็กขันหอ ใกล้แล้วเนาะใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องด้ยอีกสี่ห่าก้อนเมื่อเมื่อนี้เป็นอ่าเป็นคนหิวปูนมบ้ามันนี้พ่อบ่ขึ้นสูงเนาะมืัอนี้เนาะอยากลงเมื่อนี้เป็นจางหิวปูนเมืเอ่อนี่มาต่อแล้ว คนเนาะซอยกันฮิปปี้เพราะว่าทางเชิงขางี่ละอีกสี่หาก่อนทางพ่อเนก,กระโกแล้วเนะาะกัชได้มากอ,อ่ะห้องนี่เนาะแต่ว่าทงางสางสองคน่นอยู่กันคนละห้องแล้วพี่น้องเลยขันคนละห้องอัน,นนี้กัชเด,ด้กอ่อบ่พอหรือปะแบบนี้เลยเนี่ ว่า,า,าโอ๋้กานว่าป้าแบบนี้เลยแห้งไวเนะาะทำบริการห้องน้ำเนาะพี่น้องเนะาะทำว่าเพิ่นตอนนี้ยิงมาทะเล้วแล้วตอนนี้กับเพื่อนว่าก่อก็อน่าเอ็น้าป้าแบบนี้ก็ดีย่างเนาะเพราะว่ามัน,น,นอยู่ในแองเพื่อนโมฮูว่าเพอร์เซ่กหรือโมฮิตโกเนาะอันนี้กะใครจะถามเพื่อน อันนี้ก็ต้องถามแบบเตียงขึ้นกันทางสาวแต้ว้ปคำตอบ,บ่าได้อีกเนาะอืดร้างรอแต่คำตอบจากป่าเตียงเนาะหลังจากที่ว่า่นโกขึ้นสุดแล้วพี่น้องเอ้ อางในกะกอแต่ว่าสิกออันนี่ดึบโกบกอกะยังบ่ฮู้เนาะส่วนบันไดกะยังบ่ฮู้เนาะว่าสิให้เฮ็ดซัใดาเพราะว่าในความคิดของสร้างเพิ่นกะอยากเฮ็ดสุดเลยป๊าดพี่น้องเอ้ยสาแต่เราออกกําลังกายได้แล้วก็อาบหนำคอยนึกว่าเราไปใส่เนาะเราไปอาบหนำ พอสร้างเป่นกระเห็ดเวียกแบบสบายสบายดูดยาไปนำ้ำชิ่อชืพี่น้องเลยแบบสบายใจคอเยอเล่งคอยเล่ไปน้ำคอยเล่งไปนำ้เปนำดนดนนนเดีามอนเาเดี๋ยวอีกอก,อก,กอดหนึ่ง ต <laughs> <c oughs> างเ็นเราหยอะกันเนาะพี่น้ <c oughs> องอาปิดแล้วพ,พี่น้องเอ้ก็ปิดแล้วบ่เนาะยังจะเอาปูนมาอาใส่สกที่มันน้อยๆเน,ะนานะ เรียบร้อยเนะาะงคง่ะเกือนสาวคนคือว่าก็เป็นทีก็เสร็จเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะยังบันไดและก็ห้องน้าแต่ว่าห้องน้ามีฮู้่าทั้งเบาวเตียงเพิ่นนซีไ้ก็ขึ้นหรือว่าจาังได แล้วแหละแบบนี้เนาะ ลาก็สีเบิดนี่ก็ยากว่เพะพอห <c oughs> ลังจากที่ปิดแล้วต้องไปไปเบิ่งขทั้งอกอีกว่า,านี่ยันพูนมันออกเน,ะนาะก็ยากแมนก็็กิอก่อีคุ้งกันมันยากเนาะ cái đặc của nước nó khó Và khó Khó như này hay cảm của này <phó>? cái <laughs> ừ. <laughs> บอลไปทางเฮืนสาฟุตจบโยโคด,ยดิบูลก่อเทิงค่ะกาเชเดปี่ยนบอลและบ่านี่ยนอแล้วจบเลยองรอบเท่ไหร่ดิบองรอบเท่ไหร่ดิอ าาตาทุกทางเบาา,าคุยกไข่มาพี่น้องเอ้ยทอไมาใ่้ข่บ่อะนะไข่ไข่บ่อเอามาแล่แม่ขยไข่กันก็นน <c oughs> หิวลงใต้คุณนอบานีไปไปนอบานีพ่อเท่า้าลานไปทองเยี่ยนบ้านนี้ถ้าลานใจที่อยาองเที่ย ไปดินมันคือไปอยังไงน,นะไปซอยห้องเฮีย่ยมมันคือไปดินจ้าน่ะเฮ้ยบอร์บกละเจ้าอย่าไปให้เพื่อนฟังเด้อะตื่นมาก็เอาล้านครัม,มาก็เอาล้านพะเถาแล้วกันเน,ะนานะอ้าวดินไปบัคือมูเนาะเพื่อนนี่เนาะบืนเฮบืนไซระวังลมใส่ไหมค่ะ มาดินทรายพี่ขันอย่างดินเออนี่ดินทรายนี่อ่าควัดคือตูนนี่เอา้าเอา้าผ้าล้านล่มเลยคะ่ะไปไปห้องเยนอย่าหายเดอ้อเออหักบ่ดูว่าพอไปห้องเยน็นเขาเขาไหลมาบ่ าามาแล้วก็ไหลมันหอย <laughs> <laughs> ไปไปแต่ละมือเท่าไหลมากบ่เลยโอ้ร้านหอยเลยเอาคั้นร้านบ่มหอยเลยพอ่อพ่อก็ได้เห็นเบี้ยอยู่บ่ปลาไหล<ม>เลยโมปลาไหลเลยไปเบิรงนี้ชื่อไปนี่ไปบัดไปเบิรงนี้ชื่อบัดแถมยังร้านหายอยเขาไหลมาติไหมาโอ้จู่ว,าว,ว่าสันบักละไปแม่เพื่อว่าเฮ็ดเวียกเมือโมหอฟังบ่เห็นบ่ มาอยู่ก็มาอย่กันจะพังเลยโอ้โหรถบมวนว่ะันบมวนไหลมาเอานาบยังพอนะเป็นเป็นน้ำเตาป่คือเป็นน้ำน้ำน้ำเปลี่ยนช่งมั้อ่อนาบมาสีแดงดีว่าเป็นน้ำขวดน้ขวดโอ้ขวดป้อนขาวพันละบ่เนี่โดยอืมออะก็ถึกตาเองให้เออดินทรายปิวเซตาบรรทัด สาวาบอหกเลยาเยอมนู้นช้ำเลยผัวแม่เอิดเเื้อนะยสับสับเราอะับาะนะเพิ่อนขาสับแจวพี่น้องเอ้ยเพิ่นกะคิดเรียกคิดงานได้ก็อาบน้าเนาะ มื่อนี่หเห็นสาวแตวนงสินพาดมื่อนี่สาวแตวคือเวกแนวแท้มื่อนี่ตั้งแต่มาบบเห็นนงสินจักเถื่อคือโบเคยเห็นนงสินตั้งแต่มาเนี่แต่งตัวงามแท้มื่อนีสิไปเชนอสาวแต๋คือใส่ชุดขาว ไปรงีนนยนนอเพฮ่อนใก่ชีเล้ล่ยอ๋าเเนาะแต่สาเตวบันไดทั้งสาเตวชิโกแบบได้ไงนะอืมทั้งสาเตวโบโทถามเบาเตียงเนาะเพราะว่าทางเพิ่นบันบนดเพื่อนโกเข้าเดียวก็วแล้วหละเนาะอ่าหงกลางนะเพราะว่า,าย,ยังซองจุดที่เพิน่น ยังลังเลยังหิดบ่ได้เนาะเพราะว่ารลคำตอบจากเบาเสียงกับห้องน้านะสมุติวารา้างเพิ่นกกอขันหองสาวแตวกับหองพอแล้วนี่ไม่ช่ได้ยึด่านนะเนาะเพราะว่าบันไดกะทางสาวแตวกะบบุพุเอาแบบใดต้องรอถามเบาเตียงและหองหน้ากับบุพุ่เพิร์ลกอพุ่งดือปะสำนันเนาะ แล้วนะพี่น้องวิญญาณสาวแต๋วนาะไว้ขนาดประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะภาวาทางซาบุลายจำบมคิดก่อแล้วแล้วเนาะกัยังเตหองกลางกับประมาณสิบโมงอาจจะแล้วเนาะต่ว่าทางสร้างเพิ่นกะกาซิโก้ใสโตและบัดเนาะสมุดว่าแล้วนี่เนะเาะราวายัางสองบอนที่ว่าอยากเห็ดแต่เห็ดพอได้นะเพราะว่ารอเบาเตียงมาเบาเตียงเพ่นอาจจะมารอบเที่ยงหรือว่าไว้กูหันบ่เนาะ แต่ว่าปกตินี่เพิ่นมารอบเทียงเนาะเทียงบาบหนึ่งหรือบาบสองตัางสดแต่หาหลางตวยหลางบวงเก็บเมียนที่น้องเอ้ยเ,อเพื่อนซานเพิ่นเพิ่นการะไมเนาะเมื่อนี้เพิ่อนอเนอาผัสิบไปฮงเฮียนพอว่าปกติกะ ทางเพื่อนทางสร้างกะเห็ดเบี้ยเห็ดงานสร้างแต่ว่าเพื่อนสร้างกะเริ่มเขาทีเข่าทางแล้วปอกกะเริ่มก่ออาจะพอดีแล้วเนาะเพราะว่าเก็บเข้าไปไว้ทางในและอีกอย่างทางสร้างเพื่อนกะเก็บให้กันเองเนาะเพราะว่าสร้างเพื่อนกะมาครบเดี๋ยอีกอย่างกันยังแคยังเพียงสองห่อเนาะที่ก่อขึ้นก่อกันกลางเนาะเพื่นมาล่างจอกแล้วเพื่นกะกาแฟไปเสิร์ฟสร้างเนาะตุ่มน้ำห่อน ไปสร้างหันมาทางนี้พี่นออ้องเอ้ยทางเบาทางเบาทองใส<อ>สบายดีเบาทองใสเฮ็ดย<อ>ังไงนี่สบายดีรองน้ำโอ้โอ้น้ำที่อาบน่ะมันไหลลงบอนี่บ่ โอ้เสียงดังขึ้นขึ่นคอยคิดว่าอ่าคนเห็ดอยู่เพื่นคนคนเวียกนเลยวาเใชห้หองนแต่ว่าเฮ็ดแบบนี้ก็ดีแน่นเ่ะขอว่าเผ่ออันนี้เป็นน้ำใหม่าังไพเนาะโ,โอ้แบบนี้มันกาสิเกิดตลอดล <c oughs> ได้หน่อใหม่จะได้ใคดขายผลวแนบบาทนี่เ <c oughs> อาได้ขายได้บ่ทต้องใสถ้าจริงเนาะจะอาจจะเห็ด คือว่าแล้วเนาะมันกระชื้นขอหดอหกักหดก่อไม้อยู่รูนเรือบอร่รูนเรือใจเสียข้านลยอ๋อก็เลยมาเห็ดอันนี้โอ้คักเนาะติดโค้งน้ำหลักเห็ดระบายออกนอกคอุณบ่ <c oughs> หรือว่าคุ้งเต้หัวนั่นอ๋อมันไปเองมันน่นแบบนี้ให้มันหาทางไปเองมันบ่แบบนี้ โอ้่ไปล้แล้วอย็นว่าคุดคองข้งนอกอีกอาได้เนี่ยชุ่มเถอไงเนี่ยโอ้ยอะไรกันเนี่ยตีโโดยเราเลียงตัหน่อยปลูกว่าต้นกระดานงานเอ้แต่ต้องมีตัวที่ปลูต้นเตี้ยก็ออกดอกเนาะ เพ็นต้นกระดานหน้านิชวนไลทั้งบ้านนี่เพิ่นเนี่ยสำหรับคนที่เพิ่นเขาทำนะทั้งบ้านกับมี่แบบคนเขาทำจ,<ะ>จั๊กยี่บ่อ,อ๋อแต่ว่าฮอดวันศิลป์เนี่ยเพื่นไปร่วมศิลป์ร่วมศิลป์นะนะโ,โอมีอยู่เนาะมีอยู่บ้านในบ้านนี้พวกก็เห็นพราบ้านนี้พวกก็เห็นด้เพราะว่านชวนไลเพืนนะ่อนชิมักปลูกไว้นะเาี่พอ,อยานี่เมยเพื่อนไปบูซาเนี่ยเอาดอกมากรนะบาบมันแมน สุงผ้ากันนะโดยโอ้ออกมาจากซีนเอาขอคิดว่าเปิดเห็ดหองเก็บหนามอยู่หลุมบ่แมนเนาะแมนเป็นระบายออกมาทั้งนอกหน้มอะไรบ้างนี้กันห้อยนึ่งกมบหมูหมิ่นแมนแมนมันมันกับคานวาเห็ดคอกนีมันกับภูไก่วิเทือนเจ้าของเลยมันกับสิบ่มินเนาะคานวาเจ้าเผ็ดคลอกในหวยเป็นกีตอมเอเล่ย์้ะบาดไงนี่กับมินกับนี่ต้องใส่กับเครื่องยนเลยแมนอันนี้มี อดีได้นี่เนาะมีดีที่ว่ากอ,อนอ้ม้สีสมเพ็่อนเห็นอ้อ้ออกนคือเริ่มเป็นดอกแล้วบ่อเนี่ยป๊อปาดหมักม่วงเบาทองใสกันสิพอ,อกินแล้วพี่นอ้องออกดอก,กนเลยนต้นน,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 น้อยมันสีบอฮักบ่อกเลยน้อยก็มีหมากนี่จะต้องหาไม้มาค้ำเด้อต้นเน้นน้อยก็สิเกิดหมากเลยนี่เนาะป๊าดเธอแต่หายานางมาปลูกไว้มันขื้นน้ำหัวนี่จะไปน้ำหัว กอนี่ก็เป็นของเจ้าว่ากอนอไม้โอ้ลายแล้วเจ้าเนาะมีแต่กอนอไม้เพิ่นข้างหลก็โตมาโตนั่งตูดแต่หนามากจเห็นเลยอืมแต่ว่ามันเริ่มอ่าเป็นขีเด้เนาะต้องตัดให้มันเพียงให้มันขยายใหม่กดแล้วอะไรมันจะบ่อออกไปกดเบิดแล้วบ่อใชอืมแต่สุดท้ายเอาไว้แต่ต้นแรงโดยต้นแรงกดแม่แต่ต้องสาไปคนเดียว โดยมือละเลาะโดยไอ้เขียนใช้ของน้ำมันคืองามแท้นี่คือคือว่าลืบออกคือเบินเอาเสือยเขียนหรืออะไบเอาเอาเสือซุปน้ำซุปเร็จออกมออกบ่คือสิออกแท้เขาเอาเอาดินนะว่าเขียนนี่เอาขี้ดินนะว่าเขียนเพื่อินเพื่อสิออกแท้คือแบบค้ายเป็นยางไม่เนาะขนาดขราบมาทั้งหลูกเขียนวั ปลาและหมูพันลายเนาะ ừ, ป้าเถื่อนกระชิแล้วลยละดีใจน้ำเดอ้อกระชิบบนนาวอะไรบัดนี่นะเนาะประมาณสองสามมือนะ้อเนาะอาจจะเลี้ยวพอมือเนี่ยฝริสิแกะแก้คัคนโดยไปสายต่อบันีโ้โดยโดยโดยขอบใจลายイเด้อร์ดโดย,ย,ดย,โดยโทางเถื่อนเปล่าทองใสเพื่อนกับกระสิแล้วแล้วพี่น้องเนาะดีอกดีใจนำ้ำตอนนี้เนาะงสร้างเพื่อนกับมันยังน้อบัดนี้ คือมานั่งร่มกันเนาะอ่าเป็นจังไก่เนาะไงลงม,มากินกาแฟบ่หรือว่าจังได่เนาะน้องเอ้ยสร้างเป่นกันลงม,มาทำกาแฟก่อนเนะเาะออกมาเวียดงานก็นเริ่มพอัลายแล้วเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนะาะงทังสองคนไล่ ก็ที่ได้ขอจะคลิปลงไปก่อนแม่ประกอบกับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดี